ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ค่ะพี่น้องคะวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาแชร์เรื่องการเลือกคีย์ที่ใช่สำหรับเรานะคะ พี่น้อง ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าจริงๆแล้วเราแต่ละคนนะคะ มี range หรือความกว้างของเสียงที่ไม่เท่ากันนะคะ และในความกว้างของเสียงนั้นเนี่ยนะคะ เราทุกคนก็จะมีเขาเรียกว่าจุดที่เป็นจุดที่แข็งแรงที่สุดที่เราร้องแล้วเราสบายตัวที่สุดนะคะ พี่น้องทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การร้องเพลงของเราก็ยังสามารถ พัฒนานะคะ ในทุกๆย่านของเสียงของเราไม่ว่าจะเป็นย่านต่ำมากต่ำหรือว่าย่าน เสียงเต็มนะคะ คือเสียงพูดของเราหรือเป็นย่านสูงนะคะ ให้แข็งแรงนะคะ พี่น้องแต่ยังไงเสียนะคะ การเลือกคีย์นั้นก็ยังสำคัญมากนะคะ พี่น้องถึงแม้ว่าเราจะสามารถร้อง เพลงทุกย่านได้แข็งแรงแล้วก็ตามนะคะ อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันสำหรับพี่น้องหลายๆท่านนะคะ จริงๆอ่าโอก็อยากจะพูดถึงเรื่องจุดนี้เพราะว่ามีประโยชน์มากสำหรับพี่น้องที่จะต้องรับใช้นะคะ หรือก็มีการร้องเพลงนมัสการนะคะ ติดกันนะคะ แบบ ห้าถึงหก เพลงติดติดกันโดยที่ไม่ได้หยุดพักนะคะ ซึ่งการเลือกคีย์ของท่านเนี่ยก็คือสำคัญมากนะคะ เพราะว่าโออยากจะพูด เรื่องอันดับแรกก่อนคือการเลือกคีย์ของเรานั้นแน่นอนว่าเราจะต้องเลือกคีย์นะคะ ในเพลงแต่ละบทเพลงที่ จุดที่ต่ำสุดของบทเพลงนั้นนะคะ กับจุดที่สูงที่สุดของบทเพลงนั้นเนี่ยจะอยู่ใน range หรือเขาเรียกว่าโซนนะคะ ที่แข็งแรงที่สุดของเรานะคะ พี่น้อง นะคะ เดี๋ยวยกตัวอย่างอ่าอย่างเช่นสมมติโอเอาเพลงคริสต์มาสเป็นเวลามานะคะ ซึ่งวิธีการเลือกคีย์ก็คือหนึ่งคือเราจะดูก่อนโอเค เพราะว่าแต่ละเพลงเนี่ยบางทีเขาแต่งมานะคะ ให้นักร้องชายร้องอย่างเงี้ย ผู้หญิงเราก็ต้องหาคีย์ที่เป็นของเรานะคะ หรือถ้าเป็นเพลงที่เขาแต่งมาให้ผู้หญิงร้องนักร้องชายก็จะต้องนะคะ หาคีย์ที่เป็นของเรา ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าบางเพลงอาจจะเป็นเอ่อเป็นเสียงของผู้หญิงเหมือนกันกับเราอย่างเงี้ย หรือเป็นเป็นนักร้องชายเหมือนกันกับท่านนะคะ คือ เราก็ยังคงอาจจะมีความต่างในการเลือกคีย์อยู่ดีนะคะ ค่ะ อ่า เรามาลองดูกันเลย อย่างเช่น สมมติโอเลือกเพลงคริสต์มาสเป็นเวลานะคะ สำหรับเพลงนี้นะคะ เขาก็ ให้เป็นคีย์ C มานะคะ ซึ่ง เดี๋ยวจะ มาดูกันว่าเนี่ย โอเค คีย์ C เนี่ย โอลองแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะ อ่ะ
คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก
อ่ะ นะคะ อันนี้เป็นท่อน verse แล้วลองมาดูคอรัสกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ
บ่อยครั้งที่เรามัวกลุ้มใจ ทิ้งให้ชีวิตหม่นหมอง เฝ้ามองมีใคร บ้างไหมที่คอยเข้าใจ
โอเค สังเกตนะคะว่าท่อนคอรัสนะคะ จะเป็นท่อนที่โอรู้สึกว่า โอใช้เสียงสูงเยอะมาก แล้วก็เป็นจุดที่รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่นะคะพี่น้อง อ่ะนะคะ เดี๋ยวโอจะลองลดคีย์ลงมา วิธีลดก็คือสมมติว่าเพลงนี้เขาบอกว่าโอเคเป็นคีย์ C มา เดี๋ยวโอจะลองลดนะคะ จากคีย์ C นะคะ เป็น B นะคะ สมมติว่าโอเคลองเป็น B อ่ะ มันก็จะเป็น
คริสต์มาสเป็นเวลา
โอเค มันเหมือนจะสบายตัวขึ้น อ่ะ แล้วมาดูตรงคอรัส
บ่อยครั้งที่เรามัวกลุ้มใจ ทิ้งให้ชีวิตหม่นหมอง เฝ้ามองมีใครบ้างไหมที่คอยเข้าใจ
อ่ะ ก็รู้สึกว่าเสียงสูงของโอนะคะ แข็งแรงขึ้น แต่เดี๋ยวโอจะลองขอลดลงมาเป็น B flat ดูแล้วกัน อ่ะ เป็นกลายเป็นสองเซมิโทนละนะคะ โอเค
คริสต์มาสเป็นเวลา คริสต์มาสเป็นเวลา
นะคะ
คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก
โอเค ทีนี้คอรัสนะคะ จะเป็นยังไง โอเค
บ่อยครั้ง
โอเค
บ่อยครั้งที่เรามัวกลุ้มใจ ทิ้งให้ชีวิตหม่นหมอง เฝ้ามองมีใครบ้างไหมที่คอยเข้าใจ
อ่า โอรู้สึกว่าพอลดมาเป็น B flat แล้วนะคะ โอรู้สึกว่าตรงคอรัสเนี่ย โอสามารถร้องได้สบายขึ้น แต่ก็ยังมีจุดที่ยังต้อง belt นะคะ ซึ่งก็เป็นการ belt ที่รู้สึกว่าสบายตัวขึ้นนะคะ รู้สึกสุขภาพดีนะคะ อ่ะ ทีนี้โอก็เลยคิดว่าถ้าโอลองลดลงมาแล้ว โอจะขอเลือกนะคะ จุดที่โอรู้สึกว่าสบายที่สุด แต่ก็คือไม่ใช่ว่าหย่อนจนไม่มีการ belt อะไรเลยนะคะ ไม่มีการใช้เสียงสูงเลยนะคะ โอก็จะเลือกเป็นคีย์ B flat นั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวโอขอพูดถึงเรื่องถัดมาก็คือว่า อ่า อย่างเนี้ย ตะกี้เนี้ยจริงๆ ถ้าโอจะเลือกคีย์ B นะคะ ก็ได้นะคะ แต่สมมุติว่าถ้าเกิดเป็นเหตุการณ์ที่ว่าโอจะต้องร้อง ห้าหก เพลงติดกันนะคะ พี่น้อง โอจะเลือกคีย์ B flat นะคะ คีย์ B flat อ่า ในแต่ละเพลงนะคะ โอจะเลือก คีย์ที่เราสามารถร้องแล้ว ค่อนข้างสบายตัวที่สุดนะคะ แต่ยังคงมีการใช้เสียงที่มีการ belt อยู่บ้างนะคะ ไม่ ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะคะ พี่น้อง เสียงสูงของเราแข็งแรงนะคะ แบบเป็นเนื้อเสียงที่หนาได้ในจุดที่ควรจะหนา เช่น โอยกตัวอย่างจริงๆแต่ละเพลงเนี่ย จุดที่เป็นโซนโน้ตสูงๆที่เราจะเจอก็มักจะเป็น ช่วงคอรัสนะคะ หรือช่วง bridge นั่นเองนะคะ ที่จะสูงมาก เพราะฉะนั้นโอก็จะ go through นะคะ ทั้งเพลงเลยว่าอ่ะช่วง bridge นะคะของเพลงนี้โอรู้สึกว่าโอสามารถ belt ใช้ power ได้แบบได้เป็นยังไงนะคะ ถ้าเกิดมันสูงมากจนมีอาการตึงนะคะ มีความที่ว่ามันไม่สบายตัวนะคะ โอก็จะค่อยๆลดลงมานะคะ ค่อยๆลดลงมาจนเจอจุดที่เหมาะที่สุดสำหรับเรานะคะ พี่น้องยังไงโอขอหนุนใจว่าลองฝึกดูนะคะ ลองเลือกคีย์ที่เป็นคีย์ของเรานะคะ พี่น้องเพราะว่า โดยเฉพาะถ้าพี่น้องเป็นผู้รับใช้ที่จะต้องร้องนะคะ ในการรับใช้แล้วร้องหลาย ๆ เพลงติดๆกันเนี่ย การที่เราเลือกคีย์ที่กำลังพอดีสำหรับเราเนี่ย มันก็จะสามารถทำให้เราร้องร้องเพลงนะคะ ห้าถึงหก เพลงนั้นติดๆกันเนี่ย ได้อย่างมีคุณภาพมากที่สุดนะคะ แล้วก็โอเชื่อว่ามันเป็นการที่เรา save เส้นเสียงของเราด้วยนะคะ เพราะว่าบางบางเพลงเนี่ยโอเคถามว่าถ้าเกิดโออยากจะเลือกสูงขึ้นมาหน่อย มีการ belt อ่ะนะคะ แต่มันอาจจะมีอาการเขาเรียกว่า strain หรือคือเส้นเสียงเรามันตึงมากขึ้นไปอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราร้องหลาย ๆ เพลงติดติดกันแบบนี้เนี่ยนะคะ โอเชื่อว่ามันก็จะ vocal cord ของเรามันก็จะเกิดการ repeat ที่เป็นมากเกินไปเนี่ยนะคะ มันก็จะมีสิทธิ์ที่จะทำให้เราเนี่ยเดี๋ยวเกิดอาการตะโกนนะคะ หรือตะคอกในการร้องนะคะ หรือว่าตะเบงนะคะ ก็อันนี้ก็ไม่ดีนะคะ ค่ะยังไงโอหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องทุกท่านนะคะ ในการร้องเพลงนะคะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ พี่น้องทุกท่านในการฝึกฝนในการร้องเพลงนะคะ ที่จะ เกิดประโยชน์มากมายนะคะ เกิดผลมากมายนะคะ เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าของเรานะคะ โอเค ขอฝากไว้ไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ